เฮ้ยนี่มันต้องใช่แน่ๆเลยไม่ผิดแน่พระสมเด็จกูนึกว่าสองอะไรสองพระสมเด็จ what the fuck นักแสดงหญิงที่รับบทเป็นผู้ชายต่างประเทศโอ้โหหล่อซีรีส์จีนก็สวยนะก็หล่อเหมือนกันละครไทย มึงอย่าพูดถึงลายมือหมอก็อ่านออกอยู่นะลายมือด็อกเตอร์มันตัวอะไรวะนี่ลายมือศาสตราจารย์กูไม่อ่านแม่งแล้วผมที่แอบเล่นเกมในคาบคอมพิวเตอร์อาจารย์ที่อยู่ทีมฝั่งตรงข้ามไอ้ชายชื่อมึงคุ้นๆนะเหมือนเด็กนักเรียนห้องกูเลยเฮ้ยมีข่าวใหม่ทุกคนปาฏิหาริย์ครับตากปลาไว้ตอนเช้าตอนบ่ายกลายเป็นแมวทุกคนมึงไม่ต้องสงสัยปลามันอยู่ในท้องแมวมันนั่นแหละครูกำลังด่าเพื่อนในห้องเพราะเสียงดังผมที่รอ present งาน ครูครับเสร็จยังครับผมจะได้ present งานต่อครับม้าลายตอนเห็นตากล้องสารคดีที่กำลังถ่ายสิงโตอยู่แล้วเริ่มหันกล้องมาหามันเดี๋ยวนะเมื่อกี้มึงถ่ายสิงโตมึงหันมาหากูใช่แน่ๆมันต้องใช่แน่ๆกูวิ่งดีกว่าในตำนานของเด็กไทยได้กล่าวว่าการเก็บเงินด้วยวิธีนี้ปลอดภัยที่สุดใช่แล้วฮะตอนเด็กๆผมก็เก็บเงินวิธีนี้แหละได้ไปประมาณ10 บาทผมก็มัดใส่เสื้อผ้าแบบนี้แหละฮะสมัยก่อนเป็นอะไรที่โคตรเฟี้ยวมากๆ